เฟรม โอลิมปิก ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินเชียงใหม่แล้วนะครับกำลังจะขึ้นเครื่องนะครับ อ๋อลืมบอกไปที่ที่เราจะไปก็คือขอนแก่นนะครับ เราจะไปร้านไบค์ดีขอนแก่นนะครับ เป็นร้านจักรยานที่ แจ๋วที่สุดในขอนแก่น แล้วก็จะเป็นร้านที่ประกอบรถคันใหม่ให้เฟรมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ ไม่รู้ว่าทางนู้นจะเป็นยังไงบ้าง จะประกอบรถกันเสร็จหรือยังนะ โอเค เดินทางกันครับ
พีคน้องชายพี่กำลังจะไปแข่งโอลิมปิกในนามทีมชาติไทย แล้วก็เป็นนักกีฬา road race คนแรกของไทย ทีนี้ รถ Trigon เนี่ยเขาจะ custom รถสำหรับให้เฟรมไปแข่งโอลิมปิกโดยเฉพาะ ทีนี้พี่ก็เลยต้องการ graphic designer มาออกแบบรถให้ เนี่ยมันก็คือรถคันนี้พีคเป็น Trigon AR01 พี่อยากให้ภาพรวมมัน modern มัน clean clean มันมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ตัวเฟรมอ่ะหรือทั้งคันเลยนี่แหละ ถ้าเป็นไปได้อยากให้มันเป็นสีขาวหมดเลย สีขาวมุกที่ตัดกับสีน้ำเงิน ซึ่งสีน้ำเงินเราก็ดึงมาจากแบบ color palette ของธงชาติไทย แต่ก็จะมีแบบแซมแซมสีของโอลิมปิกเข้าไปนิดหน่อย ก็อาจจะ สีขาวประมาณ 70%น้ำเงิน 20 ดีไหม แล้วก็สีอื่นๆอีกสัก 10%เป็นแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆในแต่ละจุดของรถ
ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวยังไงลองทำออกมาให้ดู
โอเคครับ
ก็สวัสดีครับพีคนะครับตอนนี้เป็นเจ้าของสตูดิโอออกแบบชื่อ Palette House ครับผมโจทย์ที่ได้จากโปรเจกต์นี้คือออกแบบตัวเฟรมจักรยานที่ไว้ใช้แข่ง road race ที่โอลิมปิกที่เฟรม ธนาคารนักกีฬาของประเทศเราอะครับเป็นคนแรกที่ได้ไปปั่นในรายการนี้ โจทย์ที่ client ให้มาคือต้องการให้มีความเรียบมินิมอลแล้วก็สีที่อยากจะใช้คือเป็นสีขาว แล้วเขาก็จะใช้เทคนิคการทำสีเป็นสีขาวมุก มันก็จะมีประกาย หน่อย ตรงเนี้ยมันก็เลยจะมีความแบบว่าถ้าเราใส่ลายหรือทำอะไร detail มากเกินไป มันอาจจะทำให้มันดูเยอะเกินไป แล้วพอมันเยอะเกินไปมันอาจจะทำให้ มันไม่สวยได้ เราก็เลยต้องดูดีๆว่าเราจะ add ตรงไหนให้มันแบบ พอประมาณอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้มันดูไม่มากเกินไป แล้วก็สีมุกก็ยังเด่นในตัวของเขาเองได้ด้วย เราจะ present ความเป็นไทยและโอลิมปิกยังไงสำหรับพีรู้สึกว่าจากโจทย์ที่อธิบายไปอะครับมันก็ค่อนข้างมีความแบบนิ่งๆเนาะเพราะเราต้องการให้มันแบบเรียบๆแต่ก็ซ่อนไปด้วย detail ก็เลยจะอยู่ที่ขาตะเกียบ ขาหน้าที่ข้างๆอาจจะมีเป็นแถบธงชาติไทยแล้วก็มองจากข้างในก็จะเป็นสีโอลิมปิกส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัว สีโอลิมปิกแล้วก็ข้างในเป็นธงชาติไทยมันก็พยายาม represent ว่าแบบว่าประเทศไทยได้มาแข่งโอลิมปิกแล้วนะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึกสนุกมากๆที่ได้มีโอกาสทำในครั้งนี้นะครับเพราะว่าพีคเองก็ กำลังปั่นจักรยานอยู่เหมือนกันก็กำลังอินเลยแล้วพอมีโอกาสได้ทำก็เลยรู้สึกว่า ค่อนข้างสนุกเหมือน เราได้ใช้ hobby ที่เรากำลังทำอยู่แล้วแล้วก็มาดีไซน์มาทำตรงเนี้ยครับ
ตอนนี้ก็ถึงขอนแก่นแล้วนะครับ เร็วมากๆเลย เดี๋ยวรอพี่อาร์ตมารับแล้วก็เดี๋ยวเรามุ่งตรงกันไปที่ร้านไบดีนะครับ ไปดูรถใหม่ ตื่นเต้นมาก ไปครับ โอเคครับ พี่อาร์ตมาแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกัน มาแล้ว เจอพี่อาร์ตแล้วครับ สวัสดีครับ เปิดเลยครับ เปิดได้เลยครับ
เปิดได้เลยครับ
ว้า โอ้โห โอเคครับ วันนี้เฟรมก็มาอยู่กับรถ Trigon AR01 เป็นรถสีพิเศษที่เฟรมจะเอาไปลุยโอลิมปิกเกมส์ที่ปารีสปีนี้นะครับ ก็จะพามาดู detail กันนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ย detail จัดมากๆ แล้วก็จุดไหนเป็นยังไง แล้วก็มีความหมายที่สื่อออกมายังไงบ้างนะครับ จุดแรกเลยนะครับ ก็คือรถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถสีขาวที่มี detail เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งสีน้ำเงินที่อยู่บนรถคันนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเดียวกันทั้งหมด ซึ่งเรามีคอนเซปต์ว่า เราจะดึงสีน้ำเงินมาจากธงชาติไทยนะครับ ออกมาอยู่บนรถคันนี้ทั้งหมดเลย ตรง cockpit เนี่ยก็จะเป็นแฮนด์สีขาวนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ THNK นะครับ เป็นโลโก้ประจำตัวของเฟรมอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงตะเกียบหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ detail แล้วก็มีความหมายนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของตะเกียบเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามองในมุมมองเดียวกันเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นธงชาติไทยก่อน แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสีของโอลิมปิกนะครับ แต่ถ้าเราหันมาฝั่งนี้เนี่ยเราก็จะเห็นสีของโอลิมปิกก่อน แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสีของธงชาติไทย ซึ่งเราจะสื่อความหมายว่าเราเอาธงชาติไทยเนี่ยไปปักในโอลิมปิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น กราฟิกประจำตัวของเฟรมนะครับ เป็นตัว พริกตัว chili bomb นะครับ แล้วก็มีเป็นเท็กซ์เขียนว่า small but mighty นะครับ ก็คือเล็กแต่รุนแรงอะไรประมาณนี้ เพราะว่าแบบว่าคนชอบเรียกเฟรมว่าแบบ เล็กพริกขี้หนูอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น detail เกี่ยวกับ แชมป์ประเทศไทยนะครับ ก็เป็นชื่อเฟรม แล้วก็เป็นแชมป์ประเทศไทย Road Race แล้วก็ ITT ที่กาญจนบุรี วันที่ 19 แล้วก็ 21 มกราปีนี้นะครับ แล้วก็เป็น #FeelFrame Thanakhan นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกนะครับ จะเป็น จริงๆก็จะเป็น5ห่วงนั่นแหละ แต่ว่าเราทำให้มันมี ลูกเล่นก็คือตัดตรงกลางออกนะครับ แต่ว่ายังไงก็มองออกแหละว่าเป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกนะ มีทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่บ่งบอกในการเป็นโอลิมปิกนะครับ ก็คือนี่เลย Paris 2024 นะครับ เป็นฟอนต์ประจำของโอลิมปิกปีนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ตรงหางปลาหลังฝั่งซ้าย ส่วนหางปลาหลังฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นชื่อนะครับ ชื่อของเฟรมเองนะครับ เฟรม ธนาคาร แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็จะมี detail เป็นตัวหนังสือเล็กๆว่า rare one แล้วก็ real one นะครับ บ่งบอกถึงความ rare ของรถคันนี้ แล้วก็ตัวเฟรมเองด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นธงชาติไทย ซึ่ง ก็จะไปลิงก์กับที่เฟรมบอกว่าคอนเซปต์จากสีน้ำเงินเนี่ยก็คือสีน้ำเงินจากธงชาติไทย ดูจากสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ จากธงชาติไทยแล้วก็จะ ปึ๊บลิงก์ออกมาเป็นสีน้ำเงินล้วนทางฝั่งข้างใน ของส่วนหลังของเฟรมรถเลยนะครับ ก็ความรู้สึกแรกที่เฟรมได้มาเจอกับรถคันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมมากทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นแล้วก็ ประทับใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆครับ เพราะว่าเฟรมรู้ว่ากว่าจะมาเป็นรถคันนี้เนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะมาก ผ่านทั้งการดีไซน์จาก ทางทีมเฟรมเอง ทั้งการร่วมมือกันระหว่างหลายๆฝ่ายนะครับ การสนับสนุนการ support จากทั้ง Let's Bike Dragon และสุดท้ายเนี่ยก็มาจบลงด้วยการประกอบที่ไบดีขอนแก่นที่นี่นะครับ ซึ่งเฟรมเองก็รู้สึกว่า กว่าจะมาเป็นรถคันนี้เนี่ยมันผ่านขั้นตอนแล้วก็ผ่านความตั้งใจ ของ ทุกๆคนมากๆที่ตั้งใจที่จะทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดีที่สุด แล้วก็ ทำให้เฟรม perform บนรถคันนี้ ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ตั้งแต่การออกแบบการประกอบจนมาถึงตอนนี้เนี่ยเฟรมได้เจอกับรถคันนี้แล้วก็ จริงๆอ่ะมันคือความใฝ่ฝันหนึ่งของนักกีฬาจักรยานเลยครับ ที่ ได้มีรถ custom เป็นของตัวเอง ได้มีชื่อตัวเองอยู่บนรถ แล้วก็ มี detail หลาย ๆ อย่างที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ทุกๆฝ่ายนะครับ ที่ ทำให้เกิด รถคันนี้ขึ้นมา แล้วก็เพื่อที่อยากจะส่งเฟรมให้ไปถึง ความฝันอันสูงสุดก็คือโอลิมปิกที่ปารีสนะครับ รถคันนี้จะไปอยู่กับเฟรมที่ปารีสโอลิมปิกเกม 2024 ฝากส่งกำลังใจให้เฟรมด้วยนะครับ